ลุกวันนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมถุนที่กำลังจะมีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในชีวิตดวงชะตาเปิดกว้างสุดๆเหมือนประตูแห่งโชคลาภถูกเปิดออกโดยสิ่งศัก,กด,ออกดิ์สิทธิ์เทวดาลงมาประทานพรบุญเก่าที่สั่งสมมานานกำลังส่งผลให้ชาวราศีเมถุนได้รับโชคลาภแบบไม่คาดคิดคาดฝันดีใจจงแทบช็อก เพราะมีคำทํานายจากอาจารย์ดังและหมอปลายพรายกระซิบที่เตือนเอาไว้ว่าครึ่งปีหลัง2,568ชาวราศีเมถุนดวงเฮงที่สุดในจักรราศีมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ได้จับเงินรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสูงสุดถึง150ล้านบาทลองจินตนาการดูนะคะอยู่ดีๆชีวิตที่เคยมีแต่ความเหนื่อยความลำบาก ต้องคอยกังวลเรื่องรายได้ค่าบ้านค่าใช้จ่ายแต่แล้ววันหนึ่งเหมือนสวรรค์เปิดทางฟ้าเปิดทางเทวดาประทานพรคุณหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเงิน150ล้านบาทไหลามาเทมาเข้ามือความจนความทุกข์ความลำบากที่แบกมาตลอดหลายปี พลิกกลายเป็นความร่ำรวยมั่งคั่งมีบ้านหลังใหญ่รถใหม่ป้ายแดงได้ใช้ชีวิตอย่างที่เคยฝันเรื่องเล่านี้ไม่ใช่เพียงจินตนาการแต่เป็นพลังของบุญเก่าที่สั่งสมมาและเป็นคำทำนายที่หมอปลายพรายกระซิบเคยบอกไว้ว่าชาวราศีเมถุนจะมีเทวดาคู่บุญมาคอยนำพาโชคลาภในช่วงเวลาสำคัญ ใครที่สวดมนต์ทำบุญกตัญญูต่อพ่อแม่ช่วยเหลือผู้อื่นจะเป็นเหมือนการเปิดดวงเปิดทางให้โชคลาบเข้ามามากขึ้นในครึ่งปีหลังนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะคอยปกปักรักษาและนำทางให้ราศีเมถุนก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือความรักทุกอย่างจะไหลลื่นเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นผลักดันอยู่เบื้องหลัง และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือดวงของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้แรงสุดๆถึงขั้นอาจารย์ดังต้องเตือนว่าหากเสี่ยงโชคในช่วงปลายเดือนหรือหลังวันแผ่นดินไหวใหญ่ในปีนี้มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่แบบฟ้าประทาน สวัสดีค่ะผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เชื่อไหมคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้เข้ามาฟังคำทำนายนี้เพราะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลจิตดลใจให้คุณมารับรู้ข้อความนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดทางโชคลาภให้กับคุณโดยตรงหากฟังจนจบคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้ปกปักรักษาจะประทานโชคลาภเงินแสนเงินล้านให้คุณ คุณอาจได้รับโชคก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวชีวิตที่เคยมืดมนจะกลับมาสว่างสดใสจากร้ายกลายเป็นดีจากจนกลายเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนใครก็ตามที่อยากเสริมบุญเสริมบารมีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ และหากใครอยากเปิดทางบุญให้แรงยิ่งขึ้นสามารถกดซุปเปอร์แตงเพื่อเติมพลังบุญของตัวเองให้บุญกุศลกลับมาตอบแทนทวีคูณที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะพิมพ์ว่าข้าพเจ้าขอเปิดดวงแห่งบุญพร้อมกับสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเงินทองความสุขความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คอยดูแลจะรับรู้และนำพาโชคลาภมาสู่คุณ บุญเก่าของชาวราศีเมถุนกำลังจะเบ่งบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยนใครที่เคยเหนื่อยเคยท้อเคยคิดว่าไม่มีวันร่ำรวยวันนี้ดวงดาวบอกชัดเจนว่าคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่โชคลาภจะไหลามาแบบไม่ขาดมือระวังเพียงอย่างเดียวคือกรรมเก่าบางคนอาจมีหนี้สินหรือเคยพูดไม่ดีกับใครไว้สิ่งเหล่านี้อาจเป็นตัวกั้นบุญ ดังนั้นขอให้หมั่นทำบุญสวดมนต์อุทิศส,ส่วนกุศลเพื่อปลดล็อกกรรมเก่าและเปิดทางให้บุญใหม่เข้ามาคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวราศีเมถุนครึ่งปีหลัง2568 ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบได้รับพรจากเทวดาผู้คุ้มครองให้โชคลาภไหลมาเทมามีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ได้เงินสด150ล้านบาทนำไปสร้างบ้านหลังใหญ่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดไปนี่คือเวลาของคุณแล้วค่ะ ชาวราศีเมถุนผู้มีบุญโชคชะตากำลังพาไปสู่เส้นทางแห่งความร่ำรวยร่ำรวยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเปิดทางบุญเปิดทางโชคชะตาเทวดาจะคอยนำพาเงินล้านเงินร้อยล้านมาสู่คุณแน่นอนดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีพุทธศักราช2568นี้ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในชีวิต หลายสิ่งที่เคยนิ่งเงียบจะเริ่มเคลื่อนไหวหลายประตูที่เคยปิดจะเริ่มเปิดออกโดยอิทธิพลของดาวใหญ่หลายดวงโดยเฉพาะดาวพระหัสสปดีดาวเสารและดาวมฤตยูจะเข้ามาส่งผลต่อดวงชะตาในแง่มุมต่างๆซึ่งแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดอ่านอย่างละเอียดด้านล่างด้านการงาน ปีนี้การงานของคุณจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงดาวพระหัสปดีโคจรส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหญ่หรือการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในช่วงกลางปีถึงปลายปีโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการสื่อสารการเจรจาการเขียนงานออนไลน์การเป็นโค้ดครูนักการตลาดหรืองานที่ใช้ไหวพริบเป็นพิเศษ จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากคนที่กำลังมองหางานใหม่มีเกณฑ์จะได้งานจากการแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงหรืออาจได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิดเช่นมีคนมาทาบทาตยตรงดังนั้นควรเปิดใจและเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอด้านการเงินปีนี้การเงินของคุณจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงดาวพระหัสสป,ปดีโคจรส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหญ่ หรือการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในช่วงกลางปีถึงปลายปีโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการสื่อสารการเจรจาการเขียนงานออนไลน์การเป็นโค้ดครูนักการตลาดหรืองานที่ใช้ไหวพริบเป็นพิเศษจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากคนที่กำลังมองหางานใหม่มีเกณฑ์จะได้งานจากการแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงหรืออาจได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิดเช่น มีคนมาทัาทามโดยตรงดังนั้นควรเปิดใจและเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอด้านความรักสำหรับผู้ที่มีคู่หรือมีครอบครัวความสัมพันธ์ในปีนี้มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นหากเคยมีปัญหาในอดีตจะเริ่มปรับความเข้าใจกันได้ความรักจะมีความลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้นผู้ใหญ่ในครอบครัวจะให้การสนับสนุนอย่างดีมีโอกาสวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาวหรือบางคนอาจได้เลิกแต่งงานหรือไม่บุตร ในทางกลับกันหากความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหาลึกซึ้งมานานปีนี้อาจเป็นปีแห่งการตัดสินใจคือเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ไม่ว่าจะเป็นทางใดผลลัพธ์จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางการทำงานหรือผ่านสื่อออนไลน์โดยเฉพาะในช่วงกลางปีเป็นต้นไปมีเกณฑ์จะเจอคนอายุมากกว่าหรือมีวุฒิภาวะสูงที่สามารถให้คำปรึกษาและสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตได้ ด้านสุขภาพสุขภาพโดยรวมในปีนี้ถือว่าใช้ได้แต่ต้องระวังอาการจากความเครียดหรือความเหนื่อยล้าสะสมเช่นปวดศีรษะนอนไม่หลับปวดเมื่อยเรื้อรังหรือระบบทางเดินอาหารไม่ปกติผู้ที่มีโรคประจำตัวควรระวังอาการกำเริบในช่วงไตรมาสที่สองของปีและควรหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้ควรใส่ใจสุขภาพจิตใจด้วยหาเวลาพักผ่อนทำสมาธิ ออกกำลังกายแบบผ่อนคลายเช่นโยคะเดินออกกำลังกายหรือเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติจะช่วยให้ฟื้นตัวได้ไวและมีพลังมากขึ้น <c oughs> ด้านโชคลาภและการเสี่ยงปีนี้มีเกณฑ์โชคลาภแบบฟลุกๆโดยเฉพาะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาหรือบุญเก่าที่เคยแจ้งมาจะส่งผลให้ได้โชคเล็กๆน้อยๆหรือมีไรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝันหากจะเสี่ยงโชคควรพึ่งพาจังหวะที่มาพร้อมกับฝันแม่น ลางสังหรณ์หรือมีผู้ใหญ่มาเตือนมาแนะนําทิศที่ให้โชคคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศใต้ตัวเลขมงคลประจําปีคือ 3, 5, 6และ9อย่างไรก็ตามควรเล่นแต่พอประมาณอย่าหวังรวยทางลัดเพราะโชคลาภที่มาเร็วอาจหายเร็วเช่นกันคําแนะนําในการเสริมดวง 1. ควหมั่นทําบุญเกี่ยวกับการศึกษาการบริจาคหนังสือสื่อการเรียนหรือทุนการศึกษา จะช่วยส่งเสริมให้มีปัญญาและได้รับข่าวดีในหน้าที่การงาน 2. ทํทำบุญปล่อยปลาหรือไถชีวิตสัตว์ในวันพุธจะช่วยลดเคราะห์ลดภัยเพิ่มเมตตา 3. บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิหรือปางตรัสรู้จะช่วยให้จิตใจสงบและมีพลังในการตัดสินใจเรื่องสําคัญ 4. ให้ไหว้พระเสาและพระพฤหัสบดีเพื่อเสริมดวงปัญญาและความมั่นคงสรุปภาพรวม ปีพุทธศักราช2568นี้สําี้สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนถือเป็นปีที่ชีวิตเริ่มขยับขยายไปในทางที่ดีมีทั้งโอกาสและความท้าทายอยู่ในเวลาเดียวกันการงานมีการพัฒนาการเงินไหลเวียนดีแต่ต้องรู้จักบริหารความรักมีความมั่นคงมากขึ้นสุขภาพควรดูแลต่อเนื่องโชคลาภมาแบบไม่คาดฝันสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลทั้งในด้านวัตถุและจิตใจหากทำได้ชีวิตจะมีความสุข ความสำเร็จและความมั่นคงอย่างยั่งยืนในปีนี้ ดวงการงานและดวงการเงินของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นปีพุทธศักราช2568นี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มมีความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการหาไรายได้ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอ,อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมด้านปัญญาการเรียนรู้และการวางแผนระยะยาวส่งผลให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเริ่มมีวิสัยทัศน์และแผนการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันดาวเสารที่เป็นดาวแห่งวินยัยและความมั่นคงยังคงมีอิทธิพลทําให้คุณต้องอดทนหนักแน่นและทํางานด้วยความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อซึ่งจะเป็นกุญแจสําคัญที่จะนําไปสู่ความสําเร็จในระยะยาว ในด้านการงานช่วงต้นปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่งานเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการเขียนการเจรจาการตลาดออนไลน์งานบริการหรืองานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนจํานวนมากถือเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวและไหวพริบที่มีอย่างเต็มที่ โอกาสในการแสดงศักยภาพจะมาถึงคุณอย่างไม่คาดฝันงานบางอย่างที่เคยเงียบหรือเคยถูกเลื่อนออกไปจะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นซึ่งอาจทําให้คุณต้องแบกรับความรับผิดช,ชอบมากกว่าเดิมแต่ก็แลกมากับโอกาสเติบโตที่ชัดเจน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำในช่วงต้นปีนี้อาจมีความกดดันบ้องจากเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาแต่หากคุณตั้งใจและไม่วันไหวต่ออุปสรรคจะได้รับการยอมรับและเป็นที่ไว้วางใจมากขึ้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสที่เศษในช่วงไตรมาสแรกโดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์ในสายงานเดิมมานานหรือมีผลงานโดดเด่นในปีที่ผ่านมา ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีจังหวะในการขยับขยายกิจการหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรือสินค้าที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่จะมีแนวโน้มเติบโตดีมากมีโอกาสพบหุ้นส่วนหรือพันธมิตรที่ดีหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีบารามีช่วงต้นปีนี้ควรเน้นเรื่องการวางกลยุทธ์และการประชาสาคัญเพราะสิ่งเหล่านี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต ในด้านการเงินช่วงต้นปีถือเป็นช่วงที่ต้องรู้จักการวางแผนและการจัดการอย่างมีระบบเพราะถึงแม้จะมีรายได้เข้ามาหลายทางแต่รายจ่ายก็จะมีมากเช่นกันโดยเฉพาะรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวบ้านการซ่อมแซมทรัพย์สินหรือค่ารักษาพยาบาลของคนใกล้ชิดดังนั้นจึงต้องบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบไม่ควรใช้จ่ายโดยไม่จําเป็นและควรมีเงินสํารองไว้ใช้ยามฉุกเฉินเสมอ รายได้ในช่วงต้นปีจะมาทั้งงานประจํางานเสริมและการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรฝากความหวังไว้กับโชคลาภมากเกินไปควรใช้ความสามารถความรู้และการวางแผนเป็นหลักจึงจะทําให้ฐานะทางการเงินมั่นคงขึ้นบางคนอาจได้รับเงินคืนจากลูกหนี้เงินที่เคยค้างจ่ายหรือค่าคอมมิชชั่นจากงานเก่าๆที่เคยทําไว้ในปีที่ผ่านมาถือเป็นผลบุญที่ย้อนกลับมาตอบแทนในช่วงต้นปีนี้ ผู้ที่ลงทุนในหุ้นธุรกิจหรือตลาดออนไลน์ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเพราะแม้จะมีโอกาสทำกำไรแต่ก็มีความผันผวนสูงหากหวังผลระยะยาวจะปลอดภัยกว่าการเล่นระยะสัน้น หากวางแผนเรื่องการเงินดีๆช่วงต้นปีนี้จะเป็นช่วงสะสมทุนเพื่อใช้ต่อยอดในครึ่งปีหลังไม่ควรใจร้อนหรือรีบเร่งเกินไปเพราะการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนในปีนี้จะค่อยๆดีขึ้นตามจังหวัดของความอดทนและการลงมือทำด้วยตัวเอง โดยสรุปแล้วต้นปีพุทธศักราช2,568นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการลงมือเริ่มต้นวางรากฐานและสร้างอนาคตของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนอย่างแท้จริงหากคุณมีความตั้งใจจริงไม่กลัวเหนื่อยและพร้อมปรับตัวตามสถานการณ์คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงให้แก่ทั้งการงานและการเงินได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตอันใกล้นี้ ดวงชะตาด้านความรักและสุขภาพของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีพุทธศักราช2568นี้ เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างลึกซึง้งทั้งในมิติของหัวใจและร่างกายปีนี้ดาวหลายดวงโคจรเข้ามาส่งอิทธิพลต่อเรือนคู่ครองและเรือนสุขภาพของชาวเมถุนทําให้ทั้งสองด้านนี้มีความโดดเด่นมีทั้งเรื่องที่น่าย,ยินดีและเรื่องที่ครระวังควบคู่กันไป ในด้านความรักปี2,568นี้เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คนเกิดในลัคนาราศีเมทุนได้พิจารณาเรื่องหัวใจอย่างจริงจังโดยเฉพาะผู้ที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วความรักในปีนี้จะค่อยๆเติบโตและมั่นคงขึ้นไปตามลำดับมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนชีวิตร่วมกันในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเช่นการหมันหมายการแต่งงานหรือการมีบุตร ผู้ที่เคยห่างเหินหรือมีปัญหากันในอดีตปีนี้จะมีโอกาสในการปรับความเข้าใจและเยียวยาความสัมพันธ์อย่างสงบสุขโดยเฉพาะช่วงกลางปีเป็นช่วงที่ดวงดาวหนุนเสริมความเมตตาและความเข้าใจกันเป็นพิเศษคำพูดการสื่อสารและการรับฟังจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ความรักแน่นแฟนขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่งหากความรักของคุณเต็มไปด้วยความอึดอัด ขาดความสุขหรือมีการกระทบกระทันมาอย่างต่อเนื่องปีนี้จะเป็นปีที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังมีความเป็นไปได้ที่จะเลือกตัดสินใจครั้งสำคัญอาจเป็นการห่างกันสักพักหรือแม้กระทั่งการยุติความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้นใหม่หากเป็นเช่นนั้นดวงดาวจะไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวแต่จะส่งคนที่ดีกว่าเหมาะสมกว่าเข้ามาในจังหวะชีวิตภายหลังอย่างไม่คาดคิด สำหรับคนโสดปีนี้คือปีแห่งการเปิดใจและเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ใหม่ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนจะมีสเสน่ห์เฉพาะตัวที่โดดเด่นเป็นปีที่คุณจะมีผู้คนเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้นโดยเฉพาะจากวาดวงการงานการเรียนรู้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถมีโอกาสสูงที่จะพบรักกับคนที่มีความคิดคล้ายกันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนอย่างลึกซึ้งทำให้เกิดความประทับใจและสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วความรักปีนี้ไม่หวือหวาแต่จริงใจ ยั่งยืนและเป็นการรักที่เข้าใจกันจากภายในไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้มีพื้นฐานมาจากความเป็นมิตรภาพความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีอาจเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ค่อยๆเติบโตเป็นความรักหรือจากการช่วยเหลือกันในเวลายากลำบาก ผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวก็มีแนวโน้มจะสนับสนุนและให้พรกับความรักของคุณในปีนี้ด้วยในด้านสุขภาพปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและจิตใจอย่างจริงจัง แม้ว่าโดยรวมแล้วสุขภาพจะไม่มีเรื่องร้ายแรงแต่ก็มีเกณฑ์ของอาการป่วยที่เกิดจากความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการใช้ร่างกายอย่างหนักโดยไม่ดูแลตัวเองให้ดีโดยเฉพาะในช่วงต้นปีและปลายปีจะมีโอกาสเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆจากระบบทางเดินอาหารความดันโลหิตหรือกล้ามเนื้อเช่นปวดหัวปวดหลังปวดไหล่ซึ่งล้วนมีสาเหตุมาจากการทำงานหนักและพักผ่อนน้อย ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเช่นเบาหวานความดันหรือโรคกระเพาะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษยาละเลยการตรวจสุขภาพหรือการกินยาอย่างต่อเนื่องการปรับพฤติกรรมเล็กๆน,น้อยๆเช่นการนอนให้เพียงพอการดื่มน้ำมากขึ้นการออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้านสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามในปีนี้เพราะดาวบางดวงอาจส่งผลให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนง่ายเกิดความวิตกกังวล ครียดหรือคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งหากไว้จัดการกับอารมณ์ให้ดีอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและการตัดสินใจในเรื่องอื่นๆของชีวิตวิธีการดูแลสุขภาพจิตที่เหมาะกับชาวเมทุนคือการทำสมาธิฝึกจิตใจให้นิ่งอ่านหนังสือธรรมะฟังเสียงธรรมบัรยายหรือหากิจกรรมที่สร้างสมาธิ เช่นปลูกต้นไม้เขียนไดอารี่วาดภาพหรือเดินออกกำลังกายกลางธรรมชาติสิ่งเหล่านี้จะช่วยชะล้างความว้าหุ่นในใจและทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นในปีนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนยังควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากของมีคมหรือความประมาทในการเดินทางเช่นการลื่นล้มการโดนของร้อนลวกหรือการขับรถโดยไม่ระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงการขับรถเวลากลางคืนหรือในช่วงที่อารมณ์ไม่มั่นคงเพราะอาจทำให้เสียสมาธิได้ โดยสรุปแล้วด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนในปี2568นี้คือปีแห่งการเติบโตและแจนตัดสินใจบางคนได้เริ่มต้นใหม่บางคนได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญส่วนด้านสุขภาพคือปีแห่งการฟื้นฟูและปรับสมดุลหากคุณใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจคุณจะสามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคงและมีพลังพร้อมรับความสาเร็จและความสุขในทุกด้านของชีวิตต่อไป ในอนาคตเคล็ดลับการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีพุทธศักราช2568นี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยเสริมพลังชีวิตเสริมโชคลาภเสริมบารมีและเปิดทางให้กับความสำเร็จในด้านต่างๆโดยเฉพาะในปีนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับดวงชะตาอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมทุนควรหันมาให้ความสำคัญกับการเสริมดวงให้ตรงกับจริต ของตนเองและตามพลังของดวงดาวที่โคจรอ,อยู่ในเรือนสําคัญของชีวิตการเสริมดวงสําหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีนี้ควรมุ่งเน้นไปที่การเสริมปัญญาเมตตาวาจาและการสื่อสารเพราะพื้นฐานของชาวเมถุนเป็นคนมีไหวพริบพูดเก่งเข้าใจคนอื่นง่ายชอบการเรียนรู้และชอบเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเคล็ดลับที่จะแนะนําต่อไปนี้จึงออกแบบมาเพื่อหนุนเสริมศักยภาพที่ดีในตัวคุณพร้อมทั้งปรับความสมดุลให้กับจุดอ่อนของดวงชะตาในช่วงปีนี้ ข้อแรกคือการเสริมดวงด้วยบุญแห่งปัญญาเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ดวงปัญญาเปิดมีเกณฑ์สําเร็จจากการเรียนรู้การสอบแข่งขันหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆจึงควรหมั่นทําบุญเกี่ยวกับการศึกษาเช่นบริจาคหนังสือส่งเสริมการเรียนของเด็กยากไร้มอบทุนการศึกษาหรือถวายหนังสือธรรมะแก่พระสงฆ์หรือห้องสมุดวัดสิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดทางให้กับความรู้ใหม่ๆและทําให้การตัดสินใจในเรื่องต่างๆมีความเฉียบคมและถูกทิศถูกทางยิ่งขึ้นข้อที่2คือ การเสริมดวงด้วยการบูชาพระปัญญาบารมีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนควรหมั่นกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไลหรือปางเทศนาหรือถ้าไม่สะดวกก็ให้สวดมนต์บทพาหุงมหาการบทชัยปรีดและบทสวดมนต์ที่เสริมเมตตาและสติปัญญาในทุกวันพระหรือตอนเช้าจะช่วยให้จิตใจสงบมีสมาธิพร้อมรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่จะนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดีขึ้นข้อที่3คือการสวดมนต์บูชาดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจําตัวของชาวเม ควรตั้งจิตอธิษฐานในวันพุธโดยเฉพาะวันพุธกลางคืนให้จุดธูปสี่ดอกบูชาด้วยน้ำเปล่าและผละไม้และสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพร้อมทั้งบทอิติปิโสภควานำจิตไปตั้งมั่นที่ความเมตตาและความรอบรู้บางคนอาจเลือกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทซึ่งตรงกับวันพุธก็จะเป็นสิริมงคลมากข้อที่4ี่คือการหมั่นรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้าให้ครบถ้วนในทุกวันซึ่งจะช่วยให้คุณมีวาจาน่าเชื่อถือ มีเสน่ห์มีอำนาจในการเจรจาการพูดของคุณจะมีพลังที่ทําให้คนคล้อยตามสนับสนุนหรือช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอถือเป็นการเสริมบุญแห่งการพูดซึ่งสําคัญอย่างยิ่งสําหรับชาวเมถุนข้อที่5คือการปล่อยปลาไหลหรือปลาดุกในวันพุธโดยเฉพาะถ้าปล่อยจํานวน9้าตัวจะช่วยให้ชีวิตลื่นไหลมีช่องทางออกจากปัญหาไม่ติดขดัดและเสริมโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิดการปล่อยสัตว์น้ําเป็นการสร้างบุญที่เกี่ยวกับชีวิตจะทําให้ปัญหาหนักกลายเป็นเบาและสิ่ง ที่เคยชะง,งักงานจะเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นข้อที่6คือการบริจาคสิ่งของที่เกี่ยวกับการเดินทางการสื่อสารหรือการแพทย์เช่นรถเข็นคนพิการเครื่องช่วยฟังวิทยุหนังสือเสียงหรือบริจาคเงินซื้อรถพยาบาลหรือรถรับส่งนักเรียนสิ่งเหล่านี้จะเสริมดวงให้คุณเดินทางปลอดภยัยติดต่อสื่อสารได้รับรื่นและมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอข้อที่7คือการอยู่ในแวดล้อมของธรรมะหรือธรรมชาติให้มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่คุณรู้สึกอ่อนล หมดแรงหรือท้อแท้ควรหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรืออย่างน้อยที่สุดคือเดินอยู่กับธรรมชาติเช่นป่าน้ำตกทะเลภูเขาเพื่อชำระพลังลบออกจากใจและรับพลังใหม่เข้าสู่ชีวิตชาวแม่ทุนมักจัดฟื้นตัวไวหากได้อยู่กับธรรมชาติและแสงแดดที่อ่อนโยนข้อที่8คือการสวมใส่สีเสริมดวงในวันต่างๆเช่นวันจันทร์ใส่สีเขียวเพื่อเสริมพลังการเจรจาวันอังคารใส่สีฟ้าหรือสีเทาเพื่อสงบจิตใจวันพุธ ใส่สีขาวหรือชมพูเพื่อเสริมเมตตาวันพฤหัสใส่สีส้มทองเพื่อเสริมปัญญาวันศุกร์ใส่สีฟ้าอ่อนเพื่อเปิดพลังความรักวันเสาร์ใส่สีม่วงเพื่อป้องกันเคราะ์และวันอาทิตย์ใส่สีแดงเพื่อเพิ่มพ,พลังและความมั่นใจข้อสุดท้ายคือการหมั่นอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำทุกเดือนโดยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพระเจ้าได้กระทำนี้จงส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยผูกพันกันมาแต่ปางก่อนขอให้ท่านอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แล้วขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากอุปสรรคทางการเงินการงานความรักและโลครคภัยไข้เจ็บทั้งหมดนี่คือเคล็ดที่เรียบง่ายแต่มีพลังสูงมากหากทําต่อเนื่องตลอดปีจะช่วยเปลี่ยนพลังของกาลบให้กลายเป็นแรงส่งให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงกล่าวโดยสรุปแล้วการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีพุทธศักราช2568นี้คือการเสริมปัญญาเสริมเมตตาเสริมวาจาเสริมสมาธิและเสริมบุญด้วยความสม่ำเสมอหากทําได้ตามนี้อย่างต่อเนื่อง ดวงชะตาจะมีความมั่นคงโชคลาบจะไหลามาอย่างสม่ำเสมอศัตรูจะเบาบางลงความรักจะร่ารื่นขึ้นสุขภาพจะแข็งแรงและจิตใจก็จะสงบนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนขออำนาจคุณแห่งจักรวาลพลังแห่งดวงดาวและแรงแห่งบุญกุศลที่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนได้สั่งสมมาแต่อดีตชาติตลอดจนความดีงามที่ได้กระทำไว้ในปัจจุบันนี้ ได้รวมพลังกันส่งผลให้ปีพุทธศักราช2568นี้กลายเป็นปีทองปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นปีแห่งความโชคดีไม่มีสิ้นสุดและเป็นปีที่ทุกความตั้งใจของคุณได้บังเกิดผลอย่างสมบูรณ์ ขอให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีนี้ได้พบเจอกับโอกาสทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ได้พบผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุปถัมภ์สนับสนุนให้เติบโตมีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสายขอให้มีจังหวะที่ดีในการลงทุนขอให้ทุกเม็ดเงินที่คุณใช้ไปก่อเกิดดอกผลเป็นหลายเท่ากลับคืนมาพร้อมโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน ขอให้คุณได้งานที่ดีมีตำแหน่งที่สูงมีลูกค้าหรือผู้ร่วมงานที่เข้าใจให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปได้คู่ค้าและมิสหายที่มีคุณธรรมร่วมกันสร้างผลประโยชน์ที่มั่นคงและยั่งยืนขอให้ความคิดของคุณเฉียบคมเห็นช่องทางในการทำกำไรอย่างชาญฉลาดคำพูดของคุณมีอำนาจทำให้ผู้คนเชื่อมั่น เกิดเป็นแรงดึงดูดให้โชคลาภไหลมาอย่างไม่ขาดสายขอให้ในปีนี้มือที่จับอะไรก็กลายเป็นเงินจับอะไรก็กลายเป็นทองความคิดใดที่วางแผนไว้ขอให้สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดายทุกการตัดสินใจขอให้แม่นยำไม่พลาดเป้าทำให้เกิดผลตอบแทนที่เกินคาดขอให้คุณมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีวิสัยทัศน์กว้างไกล จนเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้ยามที่คนอื่นมองไม่เห็นขอให้ชีวิตของคุณมั่งมีเงินทองมีบัญชีที่ตัวเลขเพิ่มพูนไม่หยุดมีรายรับมากกว่ารายจ่ายทุกเดือนมีทรัพย์สินที่งอกเงยมีที่ดินทรัพย์มรดกหรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวขอให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งขอให้ทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมา คุณจะได้ยินข่าวดีได้รับโอกาสใหม่ได้พบเจอคนที่นำความร่ำรวยมาสู่ชีวิตขอให้คุณเป็นเศรษฐีผู้มีจิตใจกว้างขวางมีเมตตาและไม่ขาดผู้คนรับใครเคารพยกย่องความร่ำรวยของคุณขอให้มั่นคงไม่ผันผวนไม่สั่นคลอน ขอให้ไม่เพียงแค่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ยังมั่งคั่งในน้ำใจมิตรภาพและครอบครัวที่อบอุ่นซึ่งถือเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่งในชีวิตขอให้คุณได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่และได้ใช้ความมั่งคั่งของคุณเพื่อเติมเต็มความฝันของตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นที่ขาดโอกาส ขอให้คุณเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างและได้รับแสงสว่างตอบกลับมาจากฟ้าอย่างไม่สิ้นสุดขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณที่เกี่ยวกับความสำเร็จความร่ำรวยและความมั่งคั่งในปีพุทธศักราช2568นี้จงสำเร็จโดยเร็วสำเร็จโดยราบรื่นและสำเร็จด้วยความสุขใจทุกประการเทิน ขอให้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเฉิดชาย้ายดุดดาวประกายพึกมีวาสนาอันมั่นคงมีโชคลาบเป็นเงาตามตัวมีทรัพย์มากพอเลี้ยงตนและเผื่อแผ่สู่ผู้อื่นขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการพลิกฟื้นชีวิตขึ้นสู่จุดสูงสุดเป็นปีที่น่าจดจำตลอดการว่าเป็นปีที่คุณกลายเป็นผู้มั่งคั่งทั้งทรัพย์สินและจิตใจอย่างแท้จริงเทิน